สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02-428-5888
สวัสดีค่ะ หญิงนะคะจากฟอร์ดพระประแดงค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะมารีวิวนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าแต่งจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแนะนำกันก่อนเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็น Ford Next Gen Ranger ค่ะ เป็น Double Cab นะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดนั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ 934,000 บาทนะคะ เป็นตัวขับ 2 นะคะ แล้วก็แต่งนะคะแต่งเต็มแบบนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ ตัวที่เราแต่งออกมาแล้วนะคะ คันนี้นะคะจะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ Double Cab ตัวนี้ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันค่ะ ว่าแต่งออกมาแล้วนะคะ หน้าตานะคะจะดุดันขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งทางด้านหน้านะคะกับ XLT รุ่นนี้นะคะ ลูกค้านะคะอยากให้เปลี่ยนนะคะ กระจังหน้าให้หญิงจัดให้นะคะ เปลี่ยนได้นะคะ ก็ตามใจลูกค้าเลยค่ะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ซึ่งลูกค้าก็จะเลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดนะคะเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ มาที่ตัวไฟนะคะ เราก็จะมีครอบไฟตกแต่งมาให้ด้วยนะคะ ไฟเป็นทรง C-cam เรียบร้อย มีไฟ LED ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะตกแต่งเพิ่มขึ้นนะคะ จากตัวเดิมนั่นเองค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ติด FORD นะคะ เป็นสีดำซึ่งก็มีหลากหลายสีเลยนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ ส่วนตัวลากจูงนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมีมาให้นะคะ อยู่ทางด้านขวาของตัวรถนั่นเองค่ะ มีไฟ LED นะคะ เป็นไฟเม็ดสิว3ดวงมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างกันนะคะ ซึ่งทางด้านข้างนะคะ มาเริ่มกันที่คิ้วล้อเลยนะคะ ลูกค้าเลือกคิ้วล้อนะคะ ตกแต่งแบบเรียบๆนะคะ มีค่าสีแดงมานิดนึงนะคะ ขนาดคิ้วล้ออยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ แล้วก็ล้อและยางนะคะ ล้อแม็กนะคะ ก็เปลี่ยนนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะว่าอยากได้ล้อลายไหนแม็กลายไหนนะคะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ 6570 R16 นั่นเองนะคะ ตกแต่งมาให้แบบนี้เลยค่ะ แก้มข้างนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ ตัวเทอร์โบเป็นโครเมียมเช่นกัน แล้วก็ตัวแก้มข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ ซึ่งระบายความร้อนนะคะ จากทางหน้าห้องเครื่องนะคะ มายังแก้มข้างนั่นเอง กระจกนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ปรับนะคะเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ มีบันไดข้างมาให้ สติกเกอร์นะคะ ก็ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เลย ซึ่งสติกเกอร์ของเรานะคะ มี 30 กว่าลายด้วยกันค่ะ ชอบแบบไหนนะคะ ก็แจ้งที่หญิงได้เลยนะคะ และมือจับนะคะ จริงๆอ่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะแต่ว่าอันนี้นะคะให้ดูนิดนึง คือลูกค้านะคะ ขอเป็นครอบมือจับนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตกแต่งนะคะ เพิ่มเติมนะคะ จากตัวเดิม ครอบให้ทั้ง4ด้านเลยนะคะ แล้วก็ standard เดิมๆนะคะ ยังไม่มีราวหลังคามาให้นะคะ ตัวด้านหลังนะคะ ฝากระบะท้ายของเรานะคะ ก็จะมีจุดนะคะ เพิ่มเติมที่ให้ลูกค้านะคะ สามารถติดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ ติด sport bar ได้นะคะ เพิ่มเติมจากตรงนี้ได้เลยนะคะ มีบันไดข้างเหยียบข้างหลังนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟท้ายนะคะ อันนี้ก็คือติดเป็นครอบไฟท้ายนะคะ แถมมาให้นะคะ หญิงแถมให้นะคะ ลูกค้า ส่วนตัวด้านหลังนะคะ ฝากระโปรงหลังค่ะ เช่นเคยนะคะคำว่า Ranger นะคะ จะปั๊มมากับตัวรถอยู่แล้วค่ะ บันไดนะคะ ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ บวกกับเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวคาดกลางนะคะเป็น FORD ค่ะ อันนี้ก็คือตกแต่งเพิ่มเติมเช่นกัน โลโก้ Ford นะคะ แล้วก็เราจะมีกล้องนะคะ มองหลังมาให้นะคะ อยู่ด้านหลังโลโก้ Ford นั่นเองนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ตกแต่งสไตล์นี้นะคะ ก็สามารถแจ้งหญิงได้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะว่า XLT นะคะ มีลักษณะหน้าตาข้างในเป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านข้างเลยนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ จากฝั่งคนขับนะคะ การปรับพับกระจกนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ ปรับการมองเห็นเป็นไฟฟ้าเช่นกัน และกระจกทั้ง 4 บานนะคะ ก็เป็นระบบไฟฟ้าหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นที่เปิดประตูนะคะ ปุ่มนะคะก็จะเป็นพุชสตาร์ทเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นการปรับไฟนะคะ จุดนี้จะเป็นปรับแสงสว่างที่หน้าจอเรือนไมล์ค่ะ และด้านนี้นะคะจะเป็นการปรับสูงต่ำนะคะของไฟหน้ารถนั่นเองค่ะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ก็ครบถ้วนกันเลยนะคะกับ XLT รุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาลองกดปุ่ม Start กันดูค่ะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 8 นิ้วนั่นเองค่ะ เป็นหน้าจอดิจิตอลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิทยุนะคะจะอยู่ที่ 10.1 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ แล้วก็เชื่อมต่อ Ford Plus ได้นะคะ อันนี้นะคะ แอร์นะคะ ก็สามารถปรับแยกนะคะ อิสระได้นะคะ ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะคะ ด้านในนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ของ XLT รุ่นนี้ค่ะ แล้วก็เรายังจะมีนะคะ เป็นแท่นชาร์จไร้สายนะคะพอร์ต USB มาให้ด้วยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดค่ะ แล้วก็กุญแจนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ อีกนิดนึงนะคะ ทางด้านหน้านะคะ เบาะยังไม่ได้ปรับเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็เบาะนะคะยังจะเป็นเบาะผ้านั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งหญิงได้เลยนะคะ เรามาดูทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็ปรับนะคะกระจกนะคะ เรื่องกระจกก็เป็นไฟฟ้าแล้ว อันนี้เป็นมือเปิดประตูเช่นเคยนะคะ เบาะยังเป็นเบาะผ้าอยู่ ห้องโดยสารข้างหลังนะคะ ก็กว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถนั่งได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีจุดชาร์จไฟนะคะ ให้ด้านหลังนะคะ เป็น 12 โวลต์นั่นเองค่ะ มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พามาชมแล้วนะคะกับ Ford Next-Gen Ranger ค่ะ Double Cab นะคะ เป็นตัวขับ 2 เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ตัวนี้เป็น XLT นั่นเองค่ะ ใครที่ชอบนะคะ สนใจนะคะ อยากแต่งแนวนี้นะคะ สามารถที่จะโทรมาหาหญิงได้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะทดลองขับนะคะ ลูกค้าโทรหาหญิงก่อนนะคะ เดี๋ยวหญิงจะพานะคะ ลูกค้าไปทดลองขับกันถึงที่เลยนะคะ สนใจนะคะก็อย่าลืมติดต่อมาค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หญิงด้วยเป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันได้ใหม่นะคะ กับรีวิวหน้านั่นเองค่ะ